สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ในการรีวิวแอปเช่นเคยนะครับ วันนี้แอปที่ผมนำมารีวิวนะครับ เป็นแอปประหยัดแบตนะครับ ที่ชื่อว่า DS Battery Saver นะครับ ตัวนี้ถ้าใครรูทเครื่องแล้วนะครับ หรือลง xposed installer แล้วหรือทั้งคู่นะครับ ก็จะทำให้มีออปชันในการใช้งานต่างๆ เพิ่มขึ้นมานะครับ หรือถ้าใครใช้เวอร์ชันที่ donate แล้วนะของตัวนี้นะครับ ก็คือซื้อ ไอ เอ พี ของในแอปแล้วนะครับ ก็จะทำให้ฟังก์ชันเยอะขึ้นนะครับ ในตัวนี้ผมได้ปลดล็อกฟังก์ชันเต็มแล้วนะครับ ก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ เข้าแอปกันเลยดีกว่านะครับผม ก็จะมีส่วนของโปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์คือการตั้งค่าที่เขาให้มาแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งหมด เจ็ด การตั้งค่านะครับ เจ็ด ออปชันให้เลือก เจ็ด choice นะครับ choice แรกนะครับ ส่วนของส่วนแรก ออปชันแรกก็จะเป็นส่วนของ off นะครับ off ก็คือว่าไม่มีการหลับลึกนะครับ deep sleep แล้วก็ไม่มี battery saver ด้วยนะครับ พูดง่ายๆคือเป็นการไม่ให้ DS Battery Saver ทำให้เครื่อง Deep Sleep นั่นเองนะครับ พูดง่ายๆคือปิดการทำงานของ DS Battery Saver นั่นแหละครับ ตรงแท็บ Gentle นะครับ Gentle ก็คือว่า Deep Sleep ก็คือหลับหลังจากหน้าจอปิดนะครับ แต่ตื่นทุกๆ สามสิบ นาทีนะครับ แล้วก็ตื่นมาครั้งหนึ่งก็ หนึ่ง นาทีนะครับ พูดง่ายๆคือหลับตื่นขึ้นมาทุกๆ สามสิบ นาที แล้วก็เช็คนู่นเช็คนี่ประมาณ หนึ่ง นาที แล้วก็หลับต่อนะครับ Strong นะครับ ก็หลับหลังจากหน้าจอปิดนะครับ แล้วก็ตื่นขึ้นมาทุก สี่สิบห้า นาทีนะครับ Balance ก็คือหลับหลังจากหน้าจอปิด แล้วก็ตื่นขึ้นมาทุก หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ Aggressive นะครับ จะหลับหลังจากหน้าจอปิด แล้วก็ตื่นทุก สอง ชั่วโมงนะครับ Slumberer นะครับ จะหลับตลอดนะครับ Deep Sleep เข้าสู่โหมดแบบหลับลึกตลอดทุกครั้งที่หน้าจอปิดนะครับ ตรงตัวนี้นะครับ ออปชันนี้ ตรงแท็บ Custom นะครับ จะเป็นแท็บที่เราเลือกเองได้นะครับ ส่วนที่เราเลือกเองก็เขาจะบอกว่า ในส่วนนี้ก็ไปการตั้งค่าดีกว่านะครับ ถ้าไปการตั้งค่ากดที่รูปสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับ ตรงขอบข้างๆนะครับ เข้าไป กดเข้าไปก็จะเป็นส่วนของการตั้งค่านะครับ Set Profile Custom เพราะ Profile Custom เราต้องเซตเองนะครับ ชื่อก็บอกแล้วว่า Custom นะครับ ตรงแท็บ Deep Sleep Weekday นะครับ ก็จะเป็นส่วนของการเลือกโปรไฟล์ของ Custom นะครับ สามารถเลือกได้ว่าหลังจากที่หน้าจอดับ Deep Sleep แล้วนะครับ จะให้เปิด Wi-Fi อยู่ไหม หรือปิด สามจี อะไรอย่างนี้ เซตได้จากตรงนี้นะครับ หรือเปิดโหมดเครื่องบินอะไรอย่างนี้นะครับ ตรง Wireless and Network นะครับ แท็บ Sync นะครับ ก็จะเป็นส่วนของ Sync Data ข้อมูลนะครับ ตอนที่หน้าจอปิดนะครับ ก็ถ้าติ๊กเลือก Auto Sync ไว้นะครับ มันก็จะเช็คให้หลังจากตื่นขึ้นมานะครับ ตามที่เราเซตไว้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ถ้าเราเลือก Trigger Sync ก็จะเป็นส่วนของเซตค่านะครับต่างๆ เช่นเลือก Account ว่าจะ Sync Account ไหนไม่ Sync Account ไหนก็เลือกได้จากตรงนี้นะครับ แบบที่กดเข้าไปเมื่อกี้นี้นะครับ อย่างนี้นะครับ หรือจะเซตเฉพาะแอป Default นะครับ เฉพาะแอปที่ติดตั้งมาในเครื่อง Custom Setting เฉพาะการตั้งค่าที่เราเลือก หรือ System Setting คือการตั้งค่าในระบบอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ ตรง Frequency นะครับ ก็คือระยะเวลาที่ เราจะเครื่องมันจะ Deep Sleep นะครับ ก็คือหลับลึกตอนที่หน้าจอปิดนะครับ ก็เราปกติก็เซตไว้ หนึ่ง ชั่วโมงก็ดีแล้วนะครับ เขาบอกว่ายิ่งเวลามากนะครับ หมายถึงว่าชั่วโมงเยอะๆนะครับ ยิ่งทำให้ save แบตขึ้นนะครับ ก็คือหลับลึกนานๆแล้วนะครับ จะทำให้ save แบตซึ่งก็จริงนะครับ แต่ก็อาจจะพลาดข่าวสารสำคัญที่เกี่ยวกับอีมงอีเมลไปได้นะครับ แล้วก็option สุดท้ายนะครับ จะเป็น until screen on นะครับ ก็คือว่าจะหายจากการหลับลึกและเช็คอีมงอีเมลก็ต่อเมื่อหน้าจอเปิดเท่านั้นนะครับ ปกติก็ หนึ่ง ชั่วโมงไว้แนะนำนะครับ ตรง duration นะครับ ก็คือว่าส่วนของที่หลับไปแล้ว สมมุติหลับไป หนึ่ง ชั่วโมงใช่ไหมครับ เปิดขึ้นมาเช็คอีมงอีเมลอะไรอย่างนี้ ปกติก็เซตไว้ หนึ่ง นาทีนะครับ ก็คือเช็คอีเมลประมาณ หนึ่ง นาที เช็คนู่นเช็คนี่แล้วก็หลับต่อนะครับ แต่ถ้าเราเซตไว้ สอง นาทีก็จะเช็ครายละเอียดต่างๆ สอง นาทีแล้วก็หลับนะครับ ถ้า ห้า นาทีก็เช็ค ห้า นาทีแล้วก็หลับนะครับ เขาบอกว่าถ้าเซตค่าต่ำมากๆ เช่น สิบห้า นาที สิบ สิบห้า วินาที หรือ สามสิบ วินาทีนะครับ จะทำให้ไม่ทันเช็คอีเมลหรือเช็คอะไรเลยนะครับ ก็คือว่าไม่ทันเช็คนั่นแหละนะครับ มันก็ต้องถูกบีบบังคับให้หลับแล้วนะครับ Night Period นะครับ Night Pay Night Period ก็จะเป็นส่วนของการตั้งค่าแบบที่หลับลึกนะครับ ต่อเมื่อเวลากี่โมงนะครับ ถึงกี่โมง หรือจะไม่เลือกไว้นะครับ สามารถเลือกได้ครับว่าเวลากี่โมงถึงจะหลับลึก หรือจะเลือกว่า force airplane mode ก็ได้นะครับ ก็คือบังคับเข้า airplane mode จากตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนของแอปนะครับ จะเป็นส่วนของการตั้งค่า whitelist นะครับ ก็คือว่าแอปพลิเคชันนั้นจะไม่ถูกหยุดการทำงานหลังจากที่หน้าจอปิดนะครับ สามารถเลือก whitelist ได้นะครับ ถ้าติ๊กต้องติ๊กตรงที่เป็นกลมๆข้างบนด้วยนะครับ ให้ไปทางด้านขวามือนะครับ เป็นสีเหลืองๆอย่างที่เห็นนะครับ เราเข้า whitelist มันก็จะโหลดแอปที่ติดตั้งในเครื่องมานะครับ ที่เลือกเป็น whitelist นะครับ ที่ไม่ให้หลับนั่นแหละครับ เพราะทันทีที่เข้าโหมด Deep Sleep นะครับ แอปพลิเคชันที่รันอยู่เบื้องหลังจะถูกหยุดการทำงานหมดเลยนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้แอปไหนหยุดการทำงานก็เพิ่มในส่วน whitelist นะครับ ซี พี ยู root นะครับ ในนี้ก็จะเป็นส่วนของการตั้งค่าที่สำหรับ Multi Core ก็คือ Core ซี พี ยู เยอะๆนะครับ แล้วก็หลายๆหัวนะครับ สามารถติ๊กเลือกตรงนี้ให้เป็นสีเหลืองนะครับ ก็คือจูน ซี พี ยู แนะนำให้ติ๊กเอาไว้นะครับ เป็นสีเหลือง เพราะมันจะทำให้เวลาเราปิดจอนะครับ มันจะเซฟแบตมากขึ้นไปอีกนะครับ แต่สำหรับคนที่รูทเครื่องแล้วเท่านั้นนะครับ ตรง Time Use นะครับ สามารถเลือกได้นะครับว่า select ว่าเลือกว่าวันเวลานั้นไหนนะครับ จะเปิดการทำงานหรือปิดการทำงานนะครับ ในที่นี้มันก็เลือกเอาไว้ให้ว่า วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ แต่วันเสาร์กับวันอาทิตย์ไม่ไม่ได้เลือกไว้นะครับ Time use ตรงส่วนอีกแท็บหนึ่งนะครับ Deep Sleep Weekend นะครับ อันเมื่อกี้นี้ Weekday นะครับ ก็คือสัปดาห์ทุกวันของสัปดาห์นะครับ อันนี้ก็ Weekend ก็คือสุดท้ายของสัปดาห์นะครับ ก็การเซตก็เหมือนอย่างที่พูดไปนะครับ แต่เพียงแต่เป็นวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับ แต่ถ้าไม่ไม่สนใจวันนะครับ ก็สามารถติ๊กให้มันครบทุกวันเลยก็ได้นะครับ โอเคหมดไปแล้วนะครับ อธิบายยาวหน่อยนะครับ ไม่รู้จะเข้าใจกันหรือเปล่านะครับ ตรงแท็บต่อไป Battery นะครับ ก็จะเป็นส่วนของการบอก remaining time นะครับ ก็คือระยะเวลาที่เราใช้แบตได้ต่อไปนะครับ ว่ากี่ชั่วโมง แล้วก็ส่วนข้างล่างนะครับ จะเป็นส่วน setting toggle นะครับ ก็คือเปิด Wi-Fi ปิด Wi-Fi ถ้าเรากดไปก็ Wi-Fi จะถูกปิดนะครับ หรือเปิด Wi-Fi ได้จากตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ส่วนนี้จะเป็น จี พี เอส นะครับ ส่วนนี้นี่จะเป็น Bluetooth แล้วก็การดับของหน้าจอระยะเวลาดับนะครับ ผมก็ตั้งไว้ หนึ่ง นาทีนะครับ อันนี้ก็ Sync นะครับแท็บสุดท้าย ตรง Optimize นะครับ ถ้าเรากดเข้าไปนะครับ จะเป็นการ Optimize Application นะครับ ที่รันอยู่เบื้องหลังให้หยุดการทำงานลงนะครับ ซึ่งจะเซฟ Battery ได้นะครับ แล้วก็เขาจะตั้งค่านะครับ ให้ตามที่เขาบอกเลยก็คือ recommend option นะครับ ก็คือเขาจะตั้งว่า Bluetooth is off นะครับ ก็คือปิด Bluetooth ให้เลย แล้วก็ทำให้หน้าจอนะครับ ดับทุก สิบห้า วินาทีนะครับ ก็คือเวลาเราไม่ใช้ สิบห้า วิแล้วก็ดับนะครับ แล้วก็การ sync application เบื้องหลังจะถูกปิดนะครับ ตรงแท็บ Optimize ก็ถ้ากด Optimize now ไปก็จะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้นะครับ หยุดแอปเบื้องหลังแล้วก็เรียกว่าอะไรนะ ลืม <laughs> เรียกว่าตั้งค่านะครับ เพื่อให้เซฟแบตไปให้เครื่องเรานะครับ แล้วก็ตรง Charge History นะครับ มันจะมีรูปไอคอนของปฏิทินอยู่นะครับ เขาจะบอกรายละเอียดการชาร์จแต่ละวัน แต่ในนี้ผมเพิ่งติดตั้งแอปนี้ก็เลยไม่ได้บอกอะไรมากนะครับ แต่ละเดือนแล้วก็แต่ละวันด้วยนะครับ ว่าชาร์จครั้งล่าสุดที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ครั้งที่ล่าสุดที่ไม่ได้ชาร์จที่เท่าไหร่ แล้วก็ อะไรอะ power off ก็คือเครื่องปิดการทำงานหรือแบตหมดที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ เขาจะบอกเอาไว้ตรง Chart History โอเคนะครับ มาถึงแท็บสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เป็น สาม จุดบนนะครับ ตรงรูปจิ๊กซอว์นี่ Our Other App นะครับ คงไม่ต้องกดนะครับ สาม จุดบนก็จะเข้าไปที่ส่วน Setting นะครับ การตั้งค่าอื่นๆนะครับ แท็บแรกก็คือ Deep Sleep นะครับ กดเข้าไปนะครับ จะเป็นส่วนของ Battery นะครับ ถ้ากดเข้าไปอีกนะครับ เขาก็จะบอกว่าเป็นส่วนของบังคับ Deep Sleep นะครับ ตอนที่ Battery ต่ำกว่าเท่าไหร่นะครับ ก็คือว่าเข้าสู่ Deep Sleep Mode นะครับ อย่างรวดเร็วเลย เมื่อแบตต่ำกว่าเท่าไหร่ ค่า default ก็เซตมาให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Recharge นะครับ Recharge ก็คือว่าเมื่อ Battery บังคับปิดนะครับ เมื่อ Battery ดีกว่าที่เท่าไหร่นะครับ หมายถึงว่าปิด Deep Sleep Mode นั่นแหละครับ เมื่อ Battery สูงกว่าเท่าไหร่ ในที่นี้ก็ always นะครับ ก็คือปกติทุกครั้งนะครับ ถ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เซตไว้ที่ แปดสิบ ได้นะครับ รายละเอียดตามนี้ไม่ขออธิบายมากนะครับ เดี๋ยวงง Screen Off Delay นะครับ ก็จะเป็นส่วนของเขาเรียกว่าเมื่อหน้าจอดับนะครับ เขาก็จะเซต delay ไว้ให้ สิบห้า นาทีนะครับ ก็คือว่าเวลาเราไม่ใช้หน้าจอ Touch screen ใช่ไหมครับ หลังจาก เอ้ย ไม่ใช่ สิบห้า นาที พูดผิด สิบห้า วินาที หลังจากเราไม่ได้ใช้ Touch screen หลังจาก สิบห้า วินาทีใช่ไหมครับ แล้วไอ้จอมันก็จะดับนะครับ ตรงแท็บ Deep Sleep นะครับ Screen on Delay นะครับ ก็คือว่าเราปลดกดปุ่ม power แล้วใช่ไหมครับ สกรีนจะเปิดขึ้นมา หน้าจอจะเปิดขึ้นมาเมื่อกี่นาที กี่ กี่วินาที พูดผิดนะครับ ก็สามารถ set delay ได้นะครับ ค่า default ให้มา no delay นะครับ User preset นะครับ เขาก็จะบอกว่าตื่นขึ้นมาอย่างเดียวนะครับ หลังจากเมื่อผู้ใช้นะครับ ปลดล็อกหน้าจอนะครับ ก็คือแท็บ user preset ก็คือแท็บแบบเมื่อผู้ใช้ปลดล็อกหน้าจอแท็บ user preset จะถูกเซตเลยนะครับ ตั้งค่าเลย ไม่รู้ผม ผมแปลถูกหรือเปล่า <laughs> งงๆนะครับ รายละเอียดเยอะ use เอ พี เอ็น setting นะครับ จะเป็นส่วนของการตั้งค่า เอ พี เอ็น นะครับของเครื่องนะครับ คงจะมีคนรู้นะครับว่า เอ พี เอ็น คืออะไร คงไม่ต้องอธิบายแล้วนะครับ เขาพูดว่าถ้า data toggle นะครับ ก็คือการเปิดปิดข้อมูล สามจี สี่จี อะไรต่างๆนานานะครับ มีปัญหานะครับ ให้เปิดส่วนนี้ไว้นะครับ use เอ พี เอ็น setting ไว้นะครับ แต่ถ้าไม่มีปัญหาก็ไม่ต้องติ๊กก็ได้นะครับ ตรง check background data นะครับ check background data จะเป็นส่วนของการที่เราฟังเพลงบนโลกอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆนะครับ หรือดาวน์โหลดไฟล์จากอินเทอร์เน็ตนะครับ สามารถตั้งค่า Traffic นะครับ เอาไว้ได้ด้วยค่า default คือ หนึ่ง นาทีนะครับ เอ้ยไม่ใช่ หนึ่ง นาทีพูดผิดอีกแล้ว งง หนึ่ง กิโลบิตนะครับ ก็คือต่ำกว่า หนึ่ง กิโลบิตแล้วแบบมันจะเข้าสู่ Deep Sleep Mode ประมาณนี้นะครับ ก็เราสามารถเลือกได้ครับว่าต่ำกว่าเท่าไหร่นะครับ จะเข้าสู่ Deep Sleep Mode นะครับ เช่นต่ำกว่า สิบ กิโลบิตนะครับ ก็จะเข้าสู่ Deep Sleep Mode แต่ในที่นี้ก็เซตไว้ให้ หนึ่ง นะครับ ถ้าเข้าสู่ Deep Sleep Mode ตอนฟังเพลงออนไลน์นะครับ ก็จะทำให้การเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือ สามจี ถูกตัดนะครับ ก็ทำให้ฟังไม่ได้แหละประมาณนั้น Traffic Sampling Frequency อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ ไม่ขออธิบายมั่วดีกว่า เดี๋ยวงงนะครับ มันอะไรวะ มันดาวน์โหลด online music app แล้วก็อะไรนะ Underground มันรายละเอียดเยอะนะครับ อืม ก็คือมันแยกมาเป็นอะไรวะ มันแยกมาเป็นดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์ แล้วก็ online music ฟังเพลงออนไลน์เป็นแอปนะครับ แล้วก็ Underground เบื้องหลังอะไรวะ Metro อีก แล้วก็ online music web อุ้ย ไม่แน่ใจนะครับ ไม่พูด รายละเอียดมันลึกนะครับ Stop App Whitelist นะครับ ก็เป็นส่วนของหยุดการทำงาน Whitelist App นะครับ ก็ Whitelist ก็คือแอปพลิเคชันที่เราเพิ่มเข้ามาในส่วนของที่ไม่ให้มันลบออกจาก process นะครับ Ignore Recent App นะครับ ก็จะเป็นส่วนของไม่สนใจการทำงานของแท็บแอปตรง Recent นะครับ ก็คือไม่คิวแอปที่อยู่ที่ Recent App นั่นเองนะครับ ตรง Enable Deep Sleep Whitelist นะครับ ก็จะเป็นส่วนของเปิดการทำงานที่ทำให้แอปพลิเคชันนะครับ ที่อยู่ใน Whitelist ที่เราเลือกทั้งหมดนะครับ เข้าสู่โหมดแบบ Deep Sleep ให้หมดเลยนะครับ โอเค หมดส่วนแรกไปแล้วก็ Notification and Language นะครับ ตรงแท็บ Language ก็สามารถเลือกภาษาได้นะครับ แต่ไม่มีภาษาไทยวะ มีภาษาทุกภาษาแต่ไม่มีภาษาไทยซะงั้นนะครับ มีภาษาอังกฤษด้วยนะครับ อืม ตรง notification นะครับ จะเป็นส่วนของ show persistent notification นะครับ ก็คือเปิดปิดแถบแจ้งเตือนนะครับ เปิดปิดการแจ้งเตือนที่ notification bar ได้นะครับ แต่เขาบอกว่าไม่แนะนำให้ปิดนะครับ เพราะจะทำให้ Deep Sleep Battery Saver ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ ตรง notification style นะครับ สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็น setting toggle อย่างนี้นะครับ แบบที่เห็น หรือจะเลือกเป็น simple นะครับ ก็คือว่าไม่มีไอตัวการตั้งค่านะครับ แล้วก็ notification icon style ครับ เลือกไอคอนที่อยู่ที่แท็บการแจ้งเตือนได้นะครับ แบบอย่างนี้นะครับ เลือกได้ตามความชอบนะครับ แล้วก็ hide icon นะครับ บนแท็บแจ้งเตือนนะครับ บนแท็บสถานะ ก็ถ้าเราติ๊กถูกไว้นะครับ ไอคอนที่อยู่บนแท็บสถานะจะหายไปนะครับ ตรง Battery นะครับ แท็บต่อไป notification when low battery นะครับ ถ้าเรากดเข้าไปก็จะเป็นการแจ้งเตือนที่แถบแจ้งเตือนนะครับ เมื่อ Battery ต่ำกว่าที่เท่าไหร่นะครับ ในที่นี้ก็ใส่ค่า default มาให้ สิบห้า นะครับ สามารถเลือกได้นะครับ ตามความชอบของเรานะครับ เช่นเซตเป็น สามสิบ ใช่ไหมครับ เมื่อ Battery ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะถูกแจ้งเตือนมาที่แถบแจ้งเตือนว่าให้รีบชาร์จเครื่องหรือไม่ก็เข้าสู่ Deep Sleep Mode นะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกให้ไม่มีระบบสั่นได้นะครับ โดยติ๊กเครื่องหมายถูกออกนะครับ หรือเลือกให้ไม่มีเสียงก็ได้นะครับ โดยติ๊กเอาเครื่องหมายถูกจากคำว่า sound นะครับ โอเค แล้วก็ส่วนต่อไปนะครับ notification when battery recharge full นะครับ ก็คือว่าแจ้งเตือนเมื่อ Battery เต็มแล้วนะครับ แจ้งเตือนระบบสั่นและก็เสียงได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเลือกเสียงได้เองได้ด้วยนะครับ โอเค หมดส่วนนี้ไปแล้วนะครับ notification and language ส่วนต่อไปคือแท็บ general นะครับ เขาก็จะบอกว่า enable logging นะครับ ก็คือเปิดการทำงานเก็บล็อกในระบบไว้นะครับ เพื่อเวลาแอปมีปัญหาจะได้ส่งล็อกให้แก่นักพัฒนานะครับ ในการวินิจฉัยปัญหาต่อไปนะครับ Show log ก็คือดูการทำงานในระบบนะครับ แล้วก็ส่วนของ Google Analytics นะครับ คือส่วนการส่งข้อมูลแอปนะครับ ที่ไม่ระบุชื่อนะครับ การส่งส่งของอะไรวะ เขาเรียกว่าส่งการใช้งานนะครับ ที่ไม่ระบุชื่อไปที่นักพัฒนาแอปนะครับ เพื่อ improve หรือปรับปรุงแอปให้ดีขึ้นนะครับ หมดแล้วนะครับ แท็บสุดท้ายก็คือแท็บ uninstall นะครับ ถ้าเรากดเข้าไปใช่ไหมครับ ก็จะเป็นการถอนการติดตั้ง DS Battery Saver เลยนะครับ ออกจากเครื่องถาวรเลย แล้วก็กดตกลงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นการลบออกเครื่องนะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับแอปนี้สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรน่าสงสัยแล้วนะครับ ก็รีวิวยาวน่าดูเลยนะครับวันนี้สำหรับการใช้งานแอปพลิเคชันอื่นนะครับ ก็สามารถขอกันมาได้ที่ Facebook หรือ ไลน์ นะครับ ถ้ารีวิวได้จะรีวิวนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในการรีวิวแอปหรือ cast เกมครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม